สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม กรีดยางกำลังแล้วครับผม ก็เลยยางมาเลาะเบิ่งน้ำยางครับ เบิ่งยางต้นนี้ครับผม ยางสิเกิดจากในครับ มันเกิดจากในแหละขุดมาปลูกโลดครับผม น้ำยางมันก็ออกดีดีครับ นี่ ตัวนี้ก็แม่นครับ ตัวนี้ก็แม่น น้ำยางก็ออกบ่แพ้ต้นตอนเลยครับ ออกบ่แพ้ต้นติดตาเลย นี่ครับ ต้นยางที่เกิดจากใน ต้นนี้ก็แม่นครับผม อยู่นี่มีอยู่สามต้น แถวนี้ ยางก็ ออกอยู่ ยางกรีดได้สามมีดแล้วครับ ยังรอเรื่อยๆ ต้นนี้ต้นติดตา ออกดีครับ พร้อมต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ส่วนต้นนี้นี่ ออกอยู่ครับ ออกบ่หลายครับ ยางติดตาเฮากับต้นออกต้นบ่คือกันนั่นแหละครับ ต้นนี้หนาตายครับพี่น้อง หนาตาย ก็กรีด กรีดทั้งเทิงเลย หนาตายกรีดแบบนี้เลยครับ เจาะหานะครับ มันบ่ออกก็เจาะหาหม่องมันออกเอา ต้นยางกะ หกซะเหลือเกินพี่น้องยังไม่ได้ตัดหญ้าอยู่ ตัดแต่คลองยางซะก่อนครับ ยาง ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่ครับผม แบบว่า ยางที่เพี้ยนบ่ค่อยได้ครับ ต้นยางบ่เสมอปานใด แต่ต้นที่เราดูแลได้มันก็ เสมอกันครับ ต้นใหญ่ก็ ใหญ่ลื่นกันบ่หลาย ตัวยางแปลงนี้มันผัด ต้นน้อยต้นใหญ่บางต้นก็น้อยเกิน สามที่หลังสามสี่ปีจึงได้สามครับผม ต้นน้อยต้นใหญ่ไป แต่ก็ยางก็ออกดีครับ ต้นใหญ่มันก็ออกหลาย ครับ นี่ต้นใหญ่ มานี่ครับต้นน้อยมานี่ ต้นน้อย ต้นน้อยก็ออกหน่อยครับ แต่จะให้ดียางเราต้อง ดูแลตั้งยังต้นน้อยครับ ปลูกดูแลให้มันใหญ่เสมอกัน ถ้าใหญ่เสมอน้ำยาง จะออกดีเสมอครับ ต้นใหญ่ต้นน้อยแบบนี้มันก็ ต้นใหญ่ก็ออกหลายอยู่แต่ต้นน้อยก็บ่ออก ครับ บ่ค่อยดีปานใดนี่ก็ต้นใหญ่ นี่ก็ต้นน้อยครับ ต้นน้อยก็บ่ค่อยออกครับผม ผลของการปลูกยางบ่เสมอกัน ดูแลบ่ดีตั้งแต่ต้นยังน้อยๆ